เอาละค่ะ ขอมากันเยอะนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นท้องแขน ท้องแขนส่วนใหญ่ที่มีปัญหาก็คือ ส่วนนี้ด้านหลังนี้ แล้วมันก็ถ้าเกิดเยอะมาก มันก็จะไปถึงตรงส่วนนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็มีปัญหาเรื่องต้นขา เดี๋ยววันนี้แม่จีจะมาสาธิตให้ได้ในเวลาเดียวกัน ทั้งต้นแขนและก็ท้องแขน ทั้งท้องแขนและก็ต้นขาด้วยนะคะ โอเค ทำ 20 วิ พัก 10 วิก็ได้ แต่ของเมจิวันนี้ขอ 1 นาทีค่ะ อ่ะ แล้วก็อย่างนี้นะ เฉียงนะคะ เฉียง แล้วก็ squat เฉียง squat เฉียง squat ทำแขนเป็นแนวเฉียงอย่างนี้ค่ะ มันจะได้ให้รู้สึกว่าตัวที่มันยกนี่ก็คือตัวท้องแขนด้านหลัง มันจะทำให้ท้องแขนด้านหลังเนี่ยรู้สึกถึงความ firm ถ้าเมื่อไหร่เราไม่รู้สึกเมื่อยถึงท้องแขนด้านหลังเวลาเราเฉียงอย่างนี้แปลว่าทำผิดนะคะ หลังอย่าแอนหน้าท้องเกร็งไว้ตลอด ใครก็ deep squat ไปด้วย ก็จะได้ต้นขาที่ firm พอเวลาเรา squat แบบเฉียงเนี่ย เราจะได้ส่วนก้นด้วยนะคะ deep squat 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 ลองทำดู ทำแล้วท่านี้ค่ะ ให้รู้สึกถึงท้องแขนเป็นตัวยก ถ้าเราเมื่อยตรงเนี้ยแปลว่าเราทำถูกแล้วค่ะ โอเค สัก 20 วิ 30 วิ หรือ 1 นาที แล้วแต่เลยค่ะ